เมาส์ไหนถูกใจคนใช้ Mac Apple Magic Mouse กับ Logitech MX Master สาม แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง LDA Review ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน คนที่ใช้ Mac เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับ Magic Mouse ตัวนี้กันอยู่แล้วใช่ไหมเพราะเวลาเราเข้า iStudio เนี่ย มันก็มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวแหละ แต่วันนี้นะคะมีล่ามีอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคนใช้ Mac ค่ะ นั่นก็คือ Logitech MX Master สาม แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งคือ ทรี เอส ค่ะ แต่มาว่าด้วยเรื่องของ Magic Mouse กันก่อนนะคะ ดีไซน์ของเขานะคะก็ดูมินิมอลสวยงามนะ มีความแบบว่ากระทัดรัดค่ะ ดูอย่างนี้นะคะ เหมือนเขาไม่มีปุ่มเลย มีแค่ปุ่มแบบคลิกซ้ายคลิกขวา และส่วนใหญ่เนี่ยใช้งานเป็นเรื่องของการ touch เป็นหลักค่ะ ซึ่งการสัมผัสการควบคุมของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะคะ เวลาเราแบบว่าเลื่อนขึ้นลงเนี่ยก็คือ smooth นะ เหมือนเวลาเราถ่ายแบบ iPhone อะไรแบบนี้เลย นอกจากนี้นะคะยังควบคุมด้วย gesture ต่างๆ ได้นะคะ อย่างเช่นเคาะนิ้วเดียว สอง ครั้งนะคะ ก็จะเป็น Smart Zoom ค่ะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็เคาะ สอง นิ้ว สอง ครั้งนะคะ เขาก็จะเป็น Mission Control ค่ะ แบบนี้ นี่สะดวกมาก เอา หนึ่ง นิ้วนะคะ ปัดซ้ายขวาเนี่ยก็คือไปหน้าถัดไปหรือว่าไปหน้าก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วถ้าเอา สอง นิ้วปัดซ้ายขวานะคะ ก็จะเป็นการสลับระหว่างแอป Full Screen ค่ะ ถ้าใครได้ใช้ฟังก์ชัน Gesture บ่อยๆนะคะ ก็น่าจะมองแหละว่ามันสะดวกดีจริงๆ แต่ Magic Mouse นะคะ มันก็อาจจะขัดใจบางคนอยู่นะ เพราะเวลาเราจับใช้งานเนี่ย นิ้วโป้งกับอุ้งมือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสียดสีกับโต๊ะเลยนะแบบนี้เลย ถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยอาจจะมือด้านได้ แถมบางคนนะคะอยากได้ปุ่มเยอะๆกว่านี้นะ ให้แบบตั้งค่าการจัดการได้ไวกว่า อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ชาร์จของ Magic Mouse เนี่ยเขาจะอยู่ข้างใต้ เวลาเราเสียบชาร์จเนี่ยก็คือเหมือนหนูนอนหงายเลย คือไม่สามารถชาร์จไปทำงานไปได้นะ และสายชาร์จเขาเนี่ยเป็น Lightning ด้วยนะ ใครที่ไม่ได้ใช้ iPhone เนี่ยก็คือต้องไปซื้อสายมาเพิ่มนะคะ และถ้าบางคนอยากได้ปุ่มเยอะๆ กับดีไซน์ ergonomic ที่เหมาะกับการใช้งาน Mac ในระยะเวลานานๆนะคะ มิล่าขอแนะนำตัว Logitech MX Master สาม มาประกอบการตัดสินใจค่ะ พี่ที่ออฟฟิศเขาใช้อยู่แล้วบอกว่ามันเนี่ย work มากๆเลย อันนี้เนี่ยก็คือจะตรงข้ามกับ Magic Mouse ที่พูดไปเมื่อกี้เลยนะ จะใหญ่กว่าค่อนข้างเยอะเลย และผิวของเขาเนี่ยก็จะเป็น matte ค่ะแบบนี้ เขาจะดูทนทานนะคะ ไม่กองแกงค่ะ เวลาจับเนี่ยก็คือเขาจะมีที่รองนิ้วโป้งตรงนี้ แล้วเวลาใช้เนี่ยอุ้งมือไม่ติดกับพื้นโต๊ะแล้วนะ ตัวเมื่อกี้เนี่ยคือไม่มีปุ่มเลยใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้นะคะก็คือยืนงงในดงปุ่มเลยปุ่มเขาเยอะมาก นอกจากคลิกซ้ายคลิกขวาตรงวงล้อหรือว่า scroll wheel นะคะ เขายังมีปุ่มตรงนี้ ตรงนี้ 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 คือมันเยอะมาก เขามียันข้างหลังเลยอะและเราเนี่ยยังสามารถ customize ปุ่มเหล่านี้นะคะ ผ่านแอปที่ชื่อว่า Logitech Option เราสามารถตั้ง shortcut ของปุ่มต่างๆ ได้ตามใจชอบเลยนะ เดี๋ยวทำให้ดูค่ะ อย่างอันเนี้ยสมมติด้านข้างนี้ใช่ไหม เราอยากให้เป็นแบบไหนก็ได้เขามีเยอะมากจริงๆนะ มี Zoom Horizontal Scroll นะคะ หรือว่าเป็น Volume Control ค่ะ เดี๋ยวลองอันนี้ พอเราเสร็จแล้วใช่ไหม กดโอเค เวลาเราหมุนอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบ volume up volume down เลยก็คือเราเอาตามที่เราถนัด อย่างเวลาเราทำงานตัดต่อนะคะ อาจจะตั้งให้ตรงวงล้อด้านข้างเนี่ยเป็นแบบซูมเข้าซูมออก workflow นะคะทำให้การตัดต่อเนี่ยมันง่ายมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครนะคะทำงานบน Photoshop หรือว่า Excel เนี่ยเขาก็จะมีค่า default ของปุ่มให้เราเลยค่ะ และปุ่มทางซ้ายตรงนิ้วโป้งนี้นะคะ เป็นปุ่ม gesture ค่ะ คือถ้าเรากดค้างแล้วก็เลื่อนมือขึ้นอย่างเงี้ย อันเนี้ยจะเป็น mission control แต่จริงๆแล้วสามารถที่จะตั้งค่าได้ตามที่เราชอบเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มี device หลายเครื่องนะ อย่างมี Mac สาม เครื่องเงี้ยเขาสามารถต่อบลูทูธได้ถึง สาม เครื่องเลย ซึ่งปุ่มด้านล่างเนี่ยสามารถกดสลับไปมาได้นะคะ นี่มีเลข หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ แถมยังโยนไฟล์ข้ามเครื่องได้ด้วยแอป Logitech Option นะคะ อยู่ในโหมด Flow ตรงนี้เลย นี่เลยค่ะก็คือง่ายมาก ตอนเปิดคลิปเนี่ยมิล่าได้พูดไว้ใช่ไหมคะว่ามี Logitech MX Master สาม แล้วก็ ทรี เอส ค่ะ แต่รุ่นที่อยู่ในมือมิล่านะคะ เป็นรุ่น สาม นะคะ ทรี เอส เนี่ยเขาเพิ่งออกมาแบบไม่นานนี้เองก็เลยยังไม่มีอยู่ในมือนะ แต่รุ่น ทรี เอส เนี่ยก็ไม่ได้ต่างกับรุ่นเดิมมากนะคะ ต่างกันแค่ตัว sensitivity ของเขาเนี่ยจะสูงกว่า ซึ่งตัว sensitivity เนี่ยทำให้การ track เมาส์อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างใช้งานได้ดีกว่าค่ะ อย่างเช่น เอาไปวางบนทิชชู่นะคะ มันก็สามารถที่จะแบบว่า control มีเมาส์ยังแบบขยับได้ปกติเลย แต่ถ้าเป็นแบบว่าตัว Magic Mouse นะคะ มันก็จะ ไม่ได้เลย แต่คนทั่วไปเนี่ยเขาก็ไม่เอามาวางบนกระดาษทิชชู่หรอกค่ะ แต่อันนี้สาธิตให้ทุกคนเห็นภาพแบบชัดๆนะ เดี๋ยวมาลองพื้นผิวอีกแบบหนึ่งละกันค่ะ จะได้เห็นภาพได้อีกนะ อันนี้เป็น iPad นะคะ เป็นพื้นผิวแบบสะท้อนนะ เอามาวางดูนะ เขาก็ยังขยับได้ปกติแบบมากๆเลยไหนลอง Magic Mouse ดูฟืบก็คือไม่ค่อยไปเหมือนกันนะคะ มันไม่ไปตามมือเราเลยนะ อันนี้ก็เลยแบบ sensitivity ของเขาเนี่ยก็จะเลิศกว่าค่ะ นอกจากนี้นะคะในรุ่น ทรี เอส เนี่ยเสียงคลิกของเขาเนี่ยเบาลงกว่ารุ่นนี้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือน่าจะไม่มีเสียงเลยแหละ มาสรุปเมาส์ทั้ง สอง ตัวกันค่ะ ตัว Magic Mouse นะคะ ดีไซน์สวย มินิมอล พกพาง่ายค่ะ แล้วก็การสัมผัสของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดี ควบคุมได้ผ่าน gesture ทั้งหมดนะคะ แล้วคนที่ถนัดซ้ายเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะ แต่ว่าข้อสังเกตของเขานะคะ ก็คือตัว Magic Mouse เนี่ยดีไซน์เขาทำออกมาไม่ค่อย support มือนะ เวลาใช้งานเนี่ย อย่างที่บอกเลยนิ้วโป้งกับอุ้งมือเนี่ยมันจะเสียดสีกับโต๊ะอยู่ตลอด ถ้าใช้ไปนานๆ อาจจะแบบมันอาจจะด้านหรือว่าอาจจะเจ็บได้ค่ะ แล้วก็ที่ชาร์จนะคะจะอยู่ด้านล่างแบบนี้เลย ก็จะไม่สามารถที่จะชาร์จไปแล้วก็ใช้งานไปด้วยได้นะ และวัสดุของเขาเนี่ยก็เป็นรอยถลอกง่ายนะ อันนี้ก็คือยืมพี่ที่ทำงานมานะคะ ใช้งานน่าจะแบบบ่อยมากจนแบบมันเป็นอย่างนี้เลย ก็คือถลอกหลายจุดอยู่นะคะ ส่วนตัว Logitech MX Master สาม แล้วก็ ทรี เอส นะคะ Ergonomic ของเขาเนี่ยดีเลยค่ะ ดีไซน์เนี่ยเข้ากับมือนะคะ มีที่วางนิ้วโป้ง แล้วก็อุ้งมือเนี่ยไม่เสียดสีกับโต๊ะเวลาใช้งานนะ ก็คือใช้ได้แบบยาวๆเลย ปุ่มของเขาเนี่ยเยอะนะ แล้วเราเนี่ยก็สามารถ customize ปุ่มเหล่านี้ได้ด้วยค่ะ และที่เสียบชาร์จนะคะ เป็น ยู เอส บี-C อยู่ด้านหน้าเลย ก็คือชาร์จไปใช้งานไปด้วยได้เลยค่ะ แล้วชาร์จทีนึงนะก็คืออยู่ได้ เจ็ดสิบ วันเลย คือแบตเขาเนี่ยอึดมากจริงๆ สามารถเชื่อมต่อ device พร้อมกันได้ สาม ตัวนะคะ และเราเนี่ยก็สามารถกดสลับไปมาได้ที่ปุ่มด้านล่างตรงนี้ค่ะ และยังใช้บนพื้นผิวได้หลากหลายเลยนะ เพราะว่า sensitivity ของเขาเนี่ยสูงกว่า ส่วนข้อสังเกตของตัวนี้นะคะ ก็คือใหญ่แล้วก็พกพาลำบากกว่านะ และอันนี้ค่ะเขาไม่เหมาะกับคนที่ถนัดซ้ายนะ เพราะว่าดีไซน์ออกมาให้เฉพาะคนที่ถนัดขวาเท่านั้น และปุ่มของเขาเนี่ยก็คือเยอะมากๆเลยนะ คือมีเกือบทุกจุดเลย มันเลยมีความเฉพาะกลุ่มนิดนึงนะ บางคนอาจจะอยากได้เมาส์ที่มันมีปุ่มแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบอยากได้เยอะขนาดนี้ค่ะ ส่วนเรื่องราคานะคะ ตัว Magic Mouse นะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่จะเป็นสีขาวนะ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ส่วนตัว Logitech MX Master สาม นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่เขาก็มีดีลส่วนลดนะ ก็จะเหลือ สามพัน กลางๆ ส่วนตัว ทรี เอส รุ่นใหม่นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดใช้ส่วนลดอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่พัน ต้นๆ คลิปนี้เนี่ยมิล่าไม่ได้มาบอกนะคะว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหน เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาก็มีจุดเด่นของเขาเอง อย่างพี่ที่ออฟฟิศมิล่านะคะ ก็จะมีคนที่ชอบ Magic Mouse หรือว่าถ้าใครเนี่ยที่ชอบแบบปุ่มเยอะๆทำงาน hardcore อะไรเงี้ยเขาก็จะชอบตัว Logitech MX Master มากกว่า แต่ถ้าใครนะคะที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะมิล่าแนะนำเลยว่าให้ไปลองจับของจริงเลยค่ะ แล้วเราจะรู้เองว่าตัวเองเหมาะกับแบบไหน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เพราะว่าลองให้ดูอยากรู้ถามมาและดารีวิวไปละค่ะ